สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มารีวิวกันแบบสบายๆนะครับวันนี้ก็แดดร่มลมตกนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ อดีตนะครับตรงนี้เคยเป็นโรงภาพยนตร์เก่าครับเป็นโรงภาพยนตร์ชื่อ โอ เอ นะครับ ครั้งสุดท้ายที่ผมจำความได้ที่เคยมาโรงภาพยนตร์แห่งนี้ก็น่าจะเป็นช่วงยุค เก้าสิบ นะครับน่าจะประมาณช่วง หนึ่งเก้าแปดแปด ถึง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับด้วยความที่ ตัวผมเองนั้นก็เรียนอยู่ที่ตรงเตรียมอุดมนะครับที่อยู่ใกล้ๆพญาไทนะครับจากตรงโน้นมาที่ตรงนี้ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับมันก็จะมีโรงหนังแถวๆนั้นก็จะมีโรงหนังพวก เมคเคนนา เทครามาหรือเปล่าวะ เม สยามลิโดสกาล่าอะไรพวกนั้นนะครับแต่ว่า จะมีหนังบางเรื่องนะครับที่เป็นหนังที่ค่อนข้างอาจจะนอกกระแสบ้างในกระแสบ้างนะครับแต่เป็นสตูดิโอที่ไม่ใช่สตูดิโอหลักนะครับ จะเป็นพวกค่ายหนังอิสระที่ซื้อเข้ามานะครับก็บางเรื่องก็จะได้ฉายที่โรงภาพยนตร์ โอ เอ นี้เป็นโรงภาพยนตร์ stand alone นะครับขนาดใหญ่ความจุก็น่าจะประมาณสัก ห้าร้อยถึงหกร้อย ที่นั่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าความจุที่แท้จริงเท่าไหร่นะครับมันโรงมันเล็กกว่าสกาล่าหน่อยแต่ก็ใหญ่กว่าโรง stand alone บางโรงนะครับ จริงๆแล้วเสียดายที่ไม่ได้มาถ่ายตั้งแต่เมื่อช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับตอนที่เคยได้มาทำงานอยู่แถวนี้ก็เป็นเวลาประมาณสิบกว่าปีแล้วตั้งแต่ปีสี่สิบเก้าจริงๆแล้วทำงานตั้งแต่สามสิบกว่า สองพันห้าร้อย สามสิบแปด สามสิบเก้า ก็อยู่แถวๆนี้แหละแต่ก็ไม่ได้เคยที่จะเยื่องไกลมาแถวนี้เลยเพราะว่าได้ทราบว่า โอ เอ นั้นปิดกิจการไปพักใหญ่ๆแล้วนะครับแล้วช่วงหลังจากปิดกิจการเนี้ยถ้าเป็นโรงอื่นในย่านเดียวกันอย่างพวก อี เอ็ม ไอ หรือพวกวอชิงตันหรืออะไรพวกนั้นเนี่ยก็ทุบทูนทุบทิ้งแล้วก็ถูกสร้างเป็นตึกเป็นอะไรนะครับส่วนโรงภาพยนตร์ โอ เอ เนี่ย <coughs> ได้ทราบว่า ตอนที่ปิดกิจการเนี่ยคนที่มาซื้อกิจการต่อเนี่ยไม่ได้ทุบทิ้งนะครับ แต่ว่า renovate หรือยังไงสักอย่างเนี่ยครับเป็นสถานบันเทิงไม่แน่ใจว่าเป็นพวกเทคพวกผับหรืออะไรเนี่ยไม่แน่ใจว่าโครงโครงสร้างของตึกเนี่ยยังเป็นโครงสร้างเดิมอยู่หรือเปล่านะครับแต่ก็มีเขาว่าอาจจะมีโครงสร้างเดิมอยู่บ้างที่แน่ๆเนี่ย ด้วยพิกัดด้วย location เนี่ยใช่แน่นอนเพราะว่าโรงเนี่ย โรงภาพยนตร์ โอ เอ เนี่ยจะอยู่ตรง <coughs> เส้นราชเส้นราชปรารภนะครับขนานกับทางรถไฟมักกะสันนะครับ จุดตัดจุดตัดราชปรารภนะครับ ขวามือเป็นจุดตัดราชปรารภใช่ไหมครับซ้ายมือเป็นเส้นศรีอยุธยานะครับออกไปปุ๊บ ก็จะเจอถนนราชปรารภนะครับเลี้ยวซ้ายไปนิดนึงก็จะเป็นพวก ศรีอยุธยาแล้วก็ ทางไปดินแดงนะครับส่วนขวามือก็จะเป็นเส้นทางรถไฟมักกะสันนะครับตอนนี้มีการสร้าง Airport Link Airport Link ก็จะอยู่เหนือนะครับเส้น บี ที เอส ไม่ใช่ Airport Link ราชปรารภนะครับก็จะอยู่เยื้องตรงนี้มองจากสถานีลงมาก็จะเห็นโรงภาพยนตร์เก่าพอดีนะครับ ถัดไปก็จะเป็นประตูน้ำก็จะมีโรงหนังอินทรา อะไรพวกนี้แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์นะครับก็สมัยก่อนก็จะเป็นเวิลด์เทรดนะครับ ก็ ตอนนี้ก็คิดว่าอีกหน่อยก็น่าจะเป็นคอนโดอีกหน่อยก็น่าน่าจะ renovate เป็นตึกสูงๆไปแล้วครับตอนนี้ก็ยังอาจจะยังพอเห็นสภาพแต่ดูจากพื้นที่แล้วก็ไม่ได้พื้นที่ก็ไม่ได้กว้างใหญ่มากนะครับเส้นบริเวณนี้ทางออกจากตัวโรงหนังไปที่ราชปรารภก็ระยะประมาณร้อย ร้อยห้าสิบเมตรประมาณนี้นะครับ โครงสร้างอาคารยังเป็นโครงสร้างแบบเดิมๆอยู่ ยังเห็นร้านดวงกมลผมคิดว่าดวงกมลนี่น่าจะอยู่มานานแล้วน่าจะอยู่ร่วมรุ่นกับ โอ เอ นั่นแหละนะฮะเดี๋ยวเปิดหมุนไปให้ดูนะครับ นะครับ นี่จะเป็นสภาพซอยนะครับซอยก็ยังเป็นซอยเดิมๆนะครับ ครับ ก็ พาไปดูทางโซนโรงหนังนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นแบบเดิมๆหรือเปล่านะครับ ด้านในก็เริ่มมีการทุบกันบ้างแล้วนะครับ อีกหน่อยก็น่าจะเป็นกลายเป็นตึกเป็นห้างเป็นคอนโดอะไรกันไปก็ว่ากันไปนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่ไม่ได้มาถ่ายช่วงตั้งแต่ สมัยยังไม่ได้ทุบหรืออะไรนะครับ ครับก็พื้นที่ก็ไม่ได้กว้างมากครับถือว่าไม่ได้กว้างมากแต่ทำเลนี่ถือว่าเป็นทำเลทำทำเลทองนะครับ นะฮะ ขวามือเป็นทางรถไฟนะครับด้านนู้นจะเป็นทางรถไฟ จาก กรุงเทพไปมักกะสันนะครับนะฮะ ด้านนู้นก็จะออกไปที่ราชปรารภนะครับออกไปราชปรารภนะครับ ครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วก็พามาชมพิกัดของโรงหนังเก่าๆนะครับที่หลายท่านอาจจะเกิดไม่ทันหรือว่าไม่เคยได้มาชมที่โรงภาพยนตร์แห่งนี้นะครับสมัยนี้โรงภาพยนตร์สแตนโลนก็ไม่เหลือแล้วนะครับเหลือแค่ สกาล่าโรงเดียวมั้งครับในประเทศไทยนะครับ ที่เหลือก็ล้วนแต่ปิดกิจการแล้วก็โดนทุบไปกันเกือบหมดแล้วนะครับเท่าที่ทราบนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ